ว่าเราจะได้โง่หรือเปล่านะคะนี่โอ้โหเกิดไปที่เรียบร้อยเลยนะคะทิ้งไปให้เขาเกิดแล้วทุกคนนะ ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าตอนนี้นะคะยูซี่รอโง่ด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าเราจะได้โง่น็อกมืดหรือเปล่าหรือว่าเราจะจัวเข้าเองนะคะทุกคนนะเดี๋ยวมาลุ้นกันเลยดีกว่านะคะนะคะพี่เขียวทิ้ง5มาเดี๋ยวเรามาดูพี่ม่วงกันนะคะว่าเขานะคะจะทิ้งหรือเปล่านะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะทุกคนนะ เอ้าทุกคนนะเรียบร้อยนะคะโง่มาที่เรียบร้อยนะคะพี่ม่วงนะคะทิ้ง4โพดำมานะคะแบบนี้เข้านะคะอีรอบก๊อบแกรบเลยนะคะก็ได้โง่น็อกมืดเลยนะคะมีตัวสำคัญด้วยนะก็คือสเปโตนะคะแหม่มโพดำนั่นเองนะทุกคนนะโอ้โหสุดยอดวันนี้นะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเราจะได้เท่าไหร่บวกเท่าไหร่นะทุกคนนะมานะคะ มา คะแนนนะคะ280คะแนนโอ้โหทุกคนหาตาเดียวดูเรื่องนะคะบวกมา885บาททุกคนหาเห็นไหมบอกแล้วนะว่าเล่นง่ายนะคะใครสนใจสามารถแอดมาที่ YUI88 ได้เลยนะทุกคนนะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุ18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีค่ะวันนี้นะก็มาเจอกับยูซี่ตาแรกอีกแล้วนะทุกคนนะวันนี้นะยูซี่อยู่ในค่ายเกมนะufaslot เป็นเกมไพ่ดัมมี่นั่นเองนะทุกคนนะนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะวันนี้ทุน800นะทุกคนนะก็จะมีนะคะ5ห้องเกมให้เราเลือกเล่นเลยนะทุกคนนะก็จะมีห้องประสบการณ์นะคะนะคะการเข้าถึงก็คือ55บาทนะทุกคนนะส่วนห้องระดับต้นนะคะ85บาทแล้วก็ห้องระดับกลางนะคะการเข้าถึง110บาทแล้วก็ห้องระดับสูงนะคะ330บาทนะทุกคนนะแล้วก็ห้องระดับเซียนนะ สูงสุดเลยนะคะ550บาทนะคะถึงจะเข้าเล่นได้นะคะแต่ละห้องนะคะก็จะแตกต่าง การเดิมพันแล้วก็การเข้าถึงในการเข้าเล่นเกมห้องนั้นๆนะทุกคนนะคะว่าเรามีทุนเท่าไหร่นะคะจึงจะสามารถนะคะเข้าเล่นได้นะสำหรับใครเข้ามาชมคลิปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะทุกคนหานะ และเกมนี้นะทุกคนหาเขาก็ยังนะคะจะมีนะคะวิธีการนะคะช่วยเหลือนะคะสำหรับคนนะคะที่เล่นไม่เป็นหรือไม่เข้าใจกติกานะคะก็จะมีนะคะการช่วยเหลือก็กดตรงนี้ได้เลยนะคะเขาก็จะมีนะคะกติกาในการเล่นเกมวิธีนับคะแนนนะคะคะแนนพิเศษแล้วก็คำอธิบายระดับนะทุกคนนะก็สามารถเข้ามาอ่านตรงช่วยเหลือได้เลยนะนะคะปาเดี๋ยวเราจะเริ่มนะคะเล่นเกมไปเลยนะทุกคนหา เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ว่าจะเล่นกี่คนนะวันนี้2คน3คนหรือว่า4คนนะดัมมี่นะคะเล่นได้สูงสุดนะ4คนเท่านั้นนะคะเล่น2คนไพ่จะมี11ใบนะคะเล่น3คนไพ่จะมี9ใบนะคะแต่ถ้าเล่น4คนนะคะไพ่ก็จะมี7ใบนะทุกคนนะนี่นะคะเราก็เล่น4คนวันนี้นะไพ่เราก็สวยนะมีตองแหม่มนะคะบนมือเลยจ้าทุกคนนี่นะก็มีคู่4เดี๋ยวเราจะทิ้ง10นะคะดอกจิกไปนะคะนี่นะทิ้งไปที่เรียบร้อยนะตอนนี้นะหัวของเราก็คือ 9ใจนั่นเองนะทุกคนนะแต่ว่าตัวสำคัญนะก็จะมี3ตัวเท่านั้นหลักๆเลยก็คือสเปโต2ดอกจิกแล้วก็สเปโตแหม่มโพดำนะทุกคนนะ แต่ตอนนี้นะแหม่มโพดำอยู่กับยูซี่นะทุกคนนะนะก็เข้าตองมานะเข้าสเตรทมา เดี๋ยวเรามาดูกันนะก็เข้า ตองมานะทุกคนนะไม่ใช่สเตทนะทุกคนนะขออภัยด้วยนะคะพูดผิดนะเมื่อกี้นะนะเดี๋ยวเรามาจั่วกันนะคะ เอ้าจั่ว5โพดำขึ้นมานะคะไม่มีอะไรนะคะก็ทิ้งไปเลยนะคะไม่เข้าคู่ไม่เข้าพวกนะทุกคนนะ นะคะ อ้าวทุกคนนะคะตอนนี้นะยังไม่มีคนเกิดนะนะคะสำหรับใครสนใจอยากจะลองเล่นเกมไพ่ดัมมี่นะคะก็สามารถแอดมาที่ YUI88 ได้เลยนะทุกคนนะอ้าวทุกคนนะ นะคะพี่เขียวปี้หัวอ้าวรอดทุกคนนะคะนะคะพี่เขียวปี้หัวนะคะรอดเสยทุกคนนะเดี๋ยวเราไปจั่วกันนะคะโอ้โหจั่ว3ขึ้นมานะคะเราจะไปเอ็ดดีไหมเอ่ยอ่ะขอไป3แล้วกันทุกคนนี่นะคะทิ้งไปคู่เลยนะคะให้เขาเกิดไปเลยนะทุกคนนะนะโอ้โห เกิดไปที่เรียบร้อยพี่ส้มของเรานะคะเกิดไปแล้วนะตอนนี้ทำมืดนะคะมืดอยู่นะยูซี่มืดอยู่นะเดี๋ยวเรามาดูพี่เขียวนะคะว่าเขาจะเกิดไหมเกิดอีกแล้วทุกคนนะคะโอ้โหเกิด6 7 8นะคะตอง6ตอง7ตอง8นะคะเรียงกันเลยทุกคนนี่นะยูซี่ก็ไม่มีตัวเกิดนะคะอยู่ตัวคนเดียวเลยตอนนี้ หาตัวเกิดน่าจะยากแล้วทุกคน โอ้โหทิ้งแจ็คมานะทุกคนนะนะคะไปเดี๋ยวเราไปจั่วกันนะเอ้าจั่วดัมมี่มาแบบนี้คือสวยมากแม่นะคะรอโง่4นะทุกคนเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าเราจะได้โง่หรือเปล่านะคะนี่โอ้โหเกิดไปที่เรียบร้อยเลยนะคะทิ้งไปให้เขาเกิดแล้วทุกคนนะไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าตอนนี้นะคะยูซี่รอโง่ด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าเราจะได้โง่น็อกมืดหรือเปล่าหรือว่าเราจะจั่วเข้าเองนะคะทุกคนนะเดี๋ยวมาลุ้นกันเลยดีกว่านะคะนะคะพี่เขียวทิ้ง5มาเดี๋ยวเรามาดูพี่ม่วงกันนะคะว่าเขานะคะจะทิ้งหรือเปล่านะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะทุกคนนะ อ้าวทุกคนนะเรียบร้อยนะคะโง่มาที่เรียบร้อยนะคะพี่ม่วงนะคะทิ้ง4โพดำมานะคะแบบนี้เข้านะคะอีรอบก๊อบแกร็บเลยนะคะก็ได้โง่น็อกมืดเลยนะคะมีตัวสำคัญด้วยนะก็คือสเปโตนะคะแหม่มโพดำนั่นเองนะทุกคนนะโอ้โหสุดยอดวันนี้นะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเราจะได้เท่าไหร่บวกเท่าไหร่นะทุกคนนะมานะคะ มา คะแนนนะคะ280คะแนนโอ้โหทุกคนหาตาเดียวดูเรื่องนะคะบวกมา885บาททุกคนหาเห็นไหมบอกแล้วนะว่าเล่นง่ายนะคะใครสนใจสามารถแอดมาที่ YUI88 ได้เลยนะทุกคนนะนะคะวันนี้นะคะก็บอกเลยบวกมาแบบจุกๆนะสำหรับใครนะคะอยากดูนะคะว่าได้คะแนนเท่าไหร่คะแนนเสียเท่าไหร่คะแนนพิเศษเท่าไหร่นะคะได้ อะไรบ้างนะคะก็สามารถดูตรงแว่นขยายตรงสีม่วงๆได้เลยนะทุกคนนะนะวันนี้ก็พอแค่นี้เลยนะสำหรับใครนะทุกคนนะชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดติดตามเพจติดตามช่องไว้ให้ด้วยนะทุกคนหานะคะวันนี้นะคะยีซี่นะคะก็จะมารีวิวให้ดูเพียงเท่านี้นะคะสำหรับเกมไพ่ดัมมี่ค่ายufaslot นั่นเองนะทุกคนหานะคะและนะคะท้ายกิจกรรมนี้นะคะทุกคนหาเราก็จะมีกิจกรรมนะคะมาบอกกับทุกคนเลยนะคะกิจกรรมให้ร่วมเล่นสนุกกันนะคะนี่นะคะก็จะเป็นนะคะกิจกรรมนะคะบาคาร่าสายฟ้านะคะกิจกรรมสายรอบฟ้านะคะนะคะเงื่อนไขของกิจกรรมนี้นะคะ ก็จะเริ่ม 10นะคะ10 โมงนะคะเป็นต้นไปนะคะปิดรับกิจกรรม 4 ทุ่มนะลูกค้าต้องมียอดเล่นขั้นต่ำตาละ 100 บาทที่ห้องคาสิโนสดของยูฟ่า747นะคะในค่าย Evolution นะลูกค้าฝั่งที่เดิมพันนะคะได้สายฟ้าและชนะในตานั้นนะคะรับไปเลย 300นะคะ10 รางวัล 1 ยูต่อ 1 สิทธิ์นะลูกค้านะคะแล้วมากิจกรรมที่ 2 ของเรานะคะก็คือกิจกรรมนะคะบาคาร่านะคะเซียนตัดเซียนทุกคนหานะคะสำหรับนะคะ เงื่อนไขนะคะของกิจกรรมบาคาร่านะคะก็คือนะคะต้องมีนะคะยอดขั้นต่ำนะคะ100 บาทนะคะผลแต้มที่ออกนะคะไพ่ที่ออกเนี่ยจะต้องเป็น8 vs 9นะคะหรือ9 vs 8 เท่านั้นนะคะเพียงเดิมพันในตานั้นนะคะไม่ว่าผลจะเป็นแพ้หรือชนะนะคะสามารถรับสิทธิ์ได้ทันทีเลยนะคะต้องแจ้งรับสิทธิ์ก่อนเวลานะคะ 5:59 นะทุกคนนะ รับโบนัสนะคะ 30% ของยอดที่เดิมพันเลยนะคะเฉพาะ banker และ player เท่านั้นนะทุกคนนะเงินโบนัสนะคะทำ turn 2เท่าจึงจะสามารถถอนออกได้นะทุกคนนะจำกัด 1 ครั้งต่อ 1 วันเท่านั้นเลยนะทุกคนนะและต่อมานะคะกิจกรรมไฮโลทุกคนนะกิจกรรม 4-5 รับ 100 นะทุกคนนะนะคะกิจกรรมไฮโลของเรานะคะลูกค้าต้องมีนะคะยอดฝากขั้นต่ำ100 บาทขึ้นไปนะคะ ต้องมียอดเดิมพันที่ห้องเกมไฮโลนะคะค่ายคิงเมเกอร์นะคะวางเดิมพันนะคะที่โต๊ะ4-5นะโดยที่ยอดเดิมพันนะคะ50 บาทขึ้นไปนะทุกคนนะในตาที่ออกนะ 4-5 รับไปเลย 100 บาทนะคะทั้งหมด 10 รางวัลนะคะจำกัดเลยนะคะ1ยุทต่อ 1 สิทธิ์นะทุกคนนะและสำหรับกิจกรรมสุดท้ายก็คือกิจกรรมนะคะ PG Slot นั่นเองนะทุกคนค่ะนะคะเพียงมียอดฝาก100 บาทขึ้นไปนะคะมียอดเล่นนะคะยอดเดิมพันนะคะที่สล็อตค่าย PG นะคะชนะรางวัล 500 รับทันทีไปเลยนะทุกคนค่ะนะกิจกรรม PG Slot Mega Win นะทุกคนค่ะนะนะคะยอด1ยอดฝากนะคะรับได้ 1 ครั้งต่อวันเท่านั้นนะทุกคนค่ะอันนี้นะคะใครสนใจกิจกรรมนะคะอย่าลืมมาร่วมสนุกกันได้เลยนะคะสามารถมาเป็นสมาชิกกันได้เลยนะจ๊ะทุกคนจ๋านะคะวันนี้ก็มารีวิวให้ดูเพียงเท่านี้นะคะวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ